ขอเธอมากอด เธอทำให้ฉันหลงหลงเลยลืมทางออก ก็อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักอีกกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากชวนเธอเต้นระบำบัมบะละลัมบัมบัมเลยเธอชอบที่เต้นเลย
มาครับ นี่ครับขนมันจานท็อปครับ
ชอบเธออย่างที่เธอเป็น
ใกล้จะเน่าแล้วมัน 3 เที่ยว 4 เที่ยวรอบนี้ครับเหนื่อยเลย ประมาณนี้ครับเสียงหอบ นี่ครับเดี๋ยว เร่งให้ฟัง เดี๋ยวเร่งให้ฟังนะครับ เดี๋ยวว่าไม่ได้เร่งให้ฟัง